เปิดมาแถวๆตรงกลางแล้วก็ได้โมงลูกนี้ชนเสาเรียบร้อยเลยครับแล้วก็เป็นเจ้าเวหาคนเดิมครับ Hamilton Soares ครับโขกให้กับการท่าเรือออกนำห่างจนได้ครับ2-0
ปกรณ์เปรมพักเปิดคอสมาลูกนี้ โอ้โหแล้วเทคตัวขึ้นหม่งลูกนี้ครับแม้ว่าควานไดฮีพยายามที่จะถอยมา หม่งแต่ว่าไม่ถึงครับสุดท้ายนี่เจอทีเด็ดของ Hamilton Soares กับหม่งลูกนี้ ชนเสาแล้วก็ตุงตะข่ายไปครับนี่ครับ2-0นาที28ครับการท่าเรือ FC นี้พีทีประจวบ FC ไป
ยังไว้เนื้อเชื่อใจได้เหมือนเดิมครับลูกกลางอากาศลูกศีรษะของ Hamilton Soares คู่ประกบคู่เดิมครับคอนไดฮีที่ต้องตาม Hamilton Soares เปิดมาตรงกลางแล้วได้โหม่งอีกแล้วครับโอ้โหคอนไดฮีเอาไม่อยู่จริงๆครับ Hamilton Soares ทะยานขึ้นโขกให้กับการท่าเรือหนีห่างเป็น4-0
ปกรณ์เปรมพับเปิดคอสมาแล้วโอ้โหนี่ หม่งลอยมาคนเดียวเลยครับอลิสก็เอาไม่อยู่ควานเฮฮีก็เอาไม่อยู่ครับไม่มีใครกระโดดขึ้นเลยครับมีนี่ครับกระโดดขึ้นอยู่คนเดียวครับแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับ Hamilton Soares 2ประตู จาก Hamilton Soares นี่จากการเปิดของปกรณ์เปรมพักทั้ง2ลูกเลยนะครับ2แอสซิสต์ครับในเกมนี้เปิดได้ดีมากเลยครับเราลูกมาเข้าศีรษะเต็มๆเลยครับ
แต่ว่าการท่าเรือ แฮมิลตันให้มากับบดินทร์เข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ก็หนีไปอีกครั้งหนึ่งครับ5-1ครับบดินทร์ผาลาครับ
โอ้โห
โอ้โหกราฟิกเพิ่งจะขึ้นประตูตีไข่แตกของประจวบครับ
ดีใจยังไม่ถึง1นาทีเลยครับการท่าเรือหนีประจวบไปอีกครั้งนึงครับ5-1ครับจากบดินทร์ผาลาครับแล้วก็บดินทร์พักอกให้กับ Hamilton Soares แล้วก็ Hamilton Soares คืนให้กับบดินทร์แล้วแปรลูกนี้ครับ
ให้แฮมิลตันแล้วครับแฮมิลตันไปเองยังได้อยู่แล้วครับเลี้ยงจี้เข้าพื้นที่อันตรายแล้วขวามาตรงนี้ของ Hamilton Soares โอ้ติดเซฟของขวัญชัยครับทำแฮตทริกยังไม่ได้ครับแฮมิลตัน
หมดแล้วนะครับดูครับพาบอลมาจิ้มหลบมาได้2คนนะครับแล้วก็ตัดจากซ้ายเข้ามาตรงกลางครับนี่โยกหลบจะยิงไม่ยิงนะครับล้มขวางไป 2-3 คนแล้วสุดท้ายพยายามที่จะแป ยิงแบบเน้นๆครับสุดท้ายไม่ผ่านขวัญชัยสุขล้อมครับ นี่ครับ